ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Car Auto Center ช่องที่จะพาคุณไปติดตามเทคโนโลยีการทหารและยุทโธปกรณ์ใหม่ๆจากทั่วโลก และวันนี้เรามีเรื่องราวพิเศษที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเองโดยตรง เพราะว่าเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับโครงการพัฒนาอาวุธและยุทโธปกรณ์ภายในประเทศของไทยในปี 2026 ซึ่งเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของรัฐบาลไทยและกองทัพไทยในปัจจุบันเป้าหมายหลักก็คือการลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ และสร้างความมั่นคงทางการทหารด้วยอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่เป็นของตัวเองอย่างแท้จริง หลายคนอาจจะสงสัยว่าโครงการเหล่านี้มีอะไรบ้าง และไทยกำลังทำได้จริงหรือไม่วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบละเอียดทั้งในส่วนของรถเกราะล้อยาง APC โดรนทางทหารและระบบขีปนาวุธยุคใหม่ที่กำลังถูกผลักดันในปี 2026 นี้ ก่อนอื่นต้องย้อนกลับไปที่แผนแม่บทการป้องกันประเทศของไทยในช่วงปีที่ผ่านมา รัฐบาลไทยและกระทรวงกลาโหมได้วางยุทธศาสตร์เอาไว้อย่างชัดเจนว่าจะต้องมียุทโธปกรณ์ที่ผลิตภายในประเทศอย่างน้อย 30% ภายในปี 2030 นี้จึงเป็นที่มาขององค์การลงทุนครั้งใหญ่ในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารโดยฝีมือคนไทย ไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือกับมหาวิทยาลัย หน่วยวิจัยเอกชนหรือโรงงานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ตั้งขึ้นใหม่ หลายโครงการที่เคยอยู่ในระดับต้นแบบ โปรโตไทป์ตอนนี้ได้ก้าวเข้าสู่การผลิตจริงและเริ่มทดสอบในกองทัพแล้ว เรามาเริ่มจากโครงการรถเกราะล้อยาง APC Armor Personnel Carrier ที่ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญขององค์การเคลื่อนกำลังพล กองทัพไทยมีความต้องการรถเกราะที่สามารถผลิตได้เองในประเทศมานานหลายปี และโครงการที่โดดเด่นที่สุดก็คือ First Win ที่พัฒนาโดยบริษัทไทยอาร์เมอร์ ชัยซีรีส์รถเกราะ First Win ถูกนำไปใช้งานจริงทั้งในกองทัพบกและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ความสามารถหลักของมันคือการป้องกันการระเบิดจากทุ่นระเบิดแสวงเครื่อง IED และการโจมตีด้วยอาวุธเบาตัวรถสามารถบรรทุกกำลังพลได้ประมาณ 10 นาย และยังมีการติดตั้งป้อมปืนควบคุมระยะไกล Remote Weapon Station ได้อีกด้วยในปี 2026 นี้ First Win ได้รับการอัปเกรดเวอร์ชั่นใหม่ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ทั้งการเสริมเกราะน้ำหนักเบาลงและเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น สิ่งสำคัญคือมันถูกพัฒนาในประเทศไทยโดยแท้จริง ทำให้ค่าใช้จ่ายถูกก้นงบว่าการนำเข้าเกือบ 30% และยังสร้างงานภายในประเทศด้วย จากรถเกราะเรามาต่อที่โดรนทางทหาร Military Drone ที่กำลังกลายเป็น game changer ของสงครามยุคใหม่ กองทัพไทยเองก็เล็งเห็นความสำคัญของโดรนเช่นเดียวกับกองทัพชั้นนำทั่วโลก และในปี 2026 นี้ไทยได้เร่งพัฒนาโดรนหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่โดรนลาดตระเวน Surveillance UAV ไปจนถึงโดรนโจมตี Armed UAV ที่สามารถติดตั้งอาวุธจริงได้ปัจจุบันมีความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยการบินและอวกาศของไทยกับบริษัทเอกชน เช่นการพัฒนาโดรนรุ่น DI และ Dominator ที่มีระบบ AI สำหรับการตรวจจับเป้าหมายโดยอัตโนมัติ จุดแข็งคือการออกแบบให้เหมาะกับภูมิประเทศแบบไทย ใช้งานง่ายซ่อมบำรุงง่าย และไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติทั้งหมด ในขณะเดียวกันยังมีการทำงานร่วมกับประเทศพันธมิตรเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เช่นอิสราเอลและเกาหลีใต้ โดรนเหล่านี้จะถูกนำมาใช้ทั้งในการลาดตระเวนชายแดน การต่อต้านการก่อการร้าย และแม้แต่การปฏิบัติการเชิงรุกในอนาคต การมีเทคโนโลยีโดรนที่ผลิตเองได้ถือเป็นก้าวสำคัญ เพราะทำให้ไทยไม่ต้องเสี่ยงถูกจำกัดการส่งออกอุปกรณ์จากต่างประเทศ และยังสามารถพัฒนาได้ต่อเนื่องตามความต้องการของกองทัพเอง ถัดมาที่ระบบขีปนาวุธ Missile System ซึ่งถือเป็นหัวใจขององค์การยกระดับขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ ไทยได้เริ่มต้นพัฒนาโครงการขีปนาวุธระยะสั้นและระยะกลางหลายโครงการในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หนึ่งในนั้นคือโครงการ DTI 1 และ DTI 2 ที่เคยสร้างความฮือฮามาแล้ว โดย DTI 1 เป็นจรวดหลายลำกล้อง MRLS ที่ดัดแปลงจากต้นแบบของจีนแต่พัฒนาและปรับแต่งให้เหมาะสมกับการใช้งานของกองทัพไทยเอง ส่วน DTI 2 เป็นขีปนาวุธระยะสั้นที่มีความแม่นยำสูงขึ้นมาก และในปี 2026 โครงการเหล่านี้ก็เข้าสู่ระยะทดสอบขั้นสูง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการใช้งานจริง นอกจากนี้ยังมีการวางรากฐานสำหรับโครงการขีปนาวุธไทยรุ่นใหม่ที่เน้นการใช้ระบบนำวิถีด้วยดาวเทียม GPS INS และการควบคุมทิศทางด้วยครีบแอโรไดนามิกทำให้มีความแม่นยำสูงและสามารถยิงโจมตีเป้าหมายได้ในระยะหลายร้อยกิโลเมตร สิ่งนี้ถือเป็นการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ เพราะที่ผ่านมาไทยต้องพึ่งพาการนำเข้าขีปนาวุธจากต่างประเทศมาตลอด แต่ตอนนี้เริ่มมีศักยภาพที่จะพัฒนาเองได้ แม้ยังไม่ถึงขั้นเป็นขีปนาวุธยุค 5 อย่างประเทศมหาอำนาจ แต่ก็นับว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก เมื่อมองโดยรวมโครงการป้องกันประเทศของไทยในปี 2026 ไม่ใช่เพียงแค่การสร้างอาวุธใหม่เท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างระบบนิเวศอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ของตัวเองตั้งแต่การวิจัยการออกแบบการผลิตไปจนถึงการซ่อมบำรุงและการอัปเกรดในอนาคต ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้ไทยก้าวสู่การเป็นประเทศที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น ลดการรั่วไหลทางเศรษฐกิจและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าเรามีขีดความสามารถในการป้องกันประเทศอย่างยั่งยืน สุดท้ายนี้นี่คือภาพรวมของ Thailand Indigenous Defense Project 2026 ที่ครอบคลุมทั้งรถเกราะล้อยางโดรนและระบบขีปนาวุธซึ่งล้วนแต่เป็นความพยายามที่สำคัญของไทยในการสร้างขีดความสามารถทางทหารด้วยมือของตัวเอง อย่าลืมว่าทุกครั้งที่เราพูดถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ มันไม่ใช่แค่เรื่องการทำสงคราม แต่ยังเป็นเรื่องของความมั่นคงและศักดิ์ศรีของชาติด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ครับ ถ้าคุณชอบการนำเสนอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe ให้กับ Car Auto Centre เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหารจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ